สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาแปลงลาบควายมอมอสักกำนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในเสียงตัวนะครับ เสียงนี่แหบแหบเสียงแหบเสน่ห์กับบ่ฮู้นะครับ <laughs> เป็นโควิดหายมาใหม่นะครับ เสียงก็เลยบ่ค่อยเต็มร้อยเท่าใดก็ขอสุมาอภัยสำหรับทุกผู้ทุกคนด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนเพจนะครับ ที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจกันก็บอกว่าขอให้หายโวยโวยก็ขอบคุณนักๆแต่ๆนะครับ ไปครับเอาไปดูกันทำลาบควายกันเลยนะครับ ว่าการทำลาบควายแบบเหนือเนี่ยทำอย่างไรกันพ่อง หลังจากที่เราไปซื้อจีนที่โฮงฆ่าสัตว์มาเรียบร้อยนะครับเราก็แวะกาดซื้อผักซื้อเครื่องต่างๆ ที่เราจะเอามาทำลาบนะครับ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยลาบนะครับเราจะต้องเอาน้ำเพียมาต้มแล้วก็เอากะปิเข้าใส่กะปินี่จะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรไข่สูตรมันแล้วก็เอาเครื่องในเข้าไปต้ม เป็นบางที่นะครับ เปิ้ลก็จะเอาใส่แบบดิบๆไปเลยนะครับ จะไม่มีการเอามาต้มแต่เฮาเนี่ยพ่านนะครับพ่าน <laughs> ผ่านพยาธินะครับ ก็เลยเอามาต้มหน่อยก่อนที่เราจะแย่ลาบจีนนี่นะครับเราจะต้องเอาจีนมาหั่นเป็นตินน้อยๆนะครับ มันจะได้ลาบง่ายๆ สูตรนี้นะครับเราจะใส่หอมขาวกับจะไคร้ลงไป แล้วก็ลาบหรือว่าซับให้มันละเอียดสักหน่อยนะครับเราถึงจะเอาเลือดก้อนเข้าใส่แล้วก็ลาบแหมกำลาบลาบลาบให้มันเข้าๆเป็นเนื้อเดียวกัน จะบอกความหมายของการใส่กระเทียมกับจะไคร้ลงไปนะครับ ว่าเพราะอะไรอย่างเราถึงใส่ลงไป เวลาเรากินนี่นะครับ มันจะมีกลิ่นของกระเทียมกับจะไคร้ติดมากับเนื้อ มันถึงเหมาะแต่แต่นะครับบ่เชื่อไปลองเนี่ยพอกันเนอะบ่เชื่อนะไปลองพอแล้วจะติดใจ พอเราลาบไปได้สักกำนะครับเราจะเอาเกลือเข้าใส่เกลือนี่ก็จะเพิ่มความเหนียวเพราะว่าลาบหมูลาบควายลาบไก่เนี่ยนะครับเราลาบนี่เราจะต้องเอาเกลือเข้าใส่เพื่อเพิ่มความเหนียว ลาบไปลาบมามือก็สั่นคอก็แห้งมาเอามาสุมาเขียงสุมามีดกันสักหน่อย มันถึงซื่นใจแต่แตะฮ้อนต้องลวงลงวางนะครับ <laughs> ไปเอาไปซอยเครื่องในกันต่อนะครับ ก็เอาคะน้าย่อนะครับ ตับมาหั่นเป็นตีนเป็นตีนน้อยๆสำหรับใครที่ชอบมากกินดิบนะครับเราบ่ต้องเอาไปลวกหรือว่าเอาไปต้มนะครับล้างล้างล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาหั่นเป็นตีนเป็นตีนถ้าหั่นเสร็จเรียบร้อยก็มาหั่นผักกันต่อผักที่เราจะใส่ลาบกันนะครับ ก็จะมีผักไผ่หอมด้วน หรือว่าผักแพรวสะระแหน่นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักป้อม ส่วนมะเขือส้มนี่บ่ต้องตกใจกันเนอะว่าเอาไปใส่ลาบบ่ได้ใส่ลาบซักหน่อยนะครับ <laughs> เราก็จะมาหั่นพร้อมกับบะลิดไม้แล้วก็เอาน้ำปลาเข้าหยอดนะครับ <laughs> อย่างเด็ด มามายำลาบกันนะครับ ใส่น้ำเพียลงไปสองปากตามด้วยพริกลาบเพลินจิตเด็ดเด็ดนะครับปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยนะครับ <laughs> ไข่มามากนักก็ใส่น้อยๆนะครับโกนให้มันเข้าๆกันแล้วก็เอาจีนที่เราลาบหรือว่าซับไว้ใส่ลงไป และก็โกนนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากันเพื่อมันเข้าพริกเข้าเกลือนะครับ แต่เราบ่ได้ใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือเนี่ยเราใส่ไปตอนลาบเรียบร้อยแล้วเราจะปรุงให้จนใกล้เสร็จก่อนนะครับเราถึงจะจิ้มว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนถ้าขาดเกลือเราก็จะเอาเกลือเข้าแท่งใส่นักบัดดีนะครับ เดี๋ยวโรคไตมันจะถามหา <laughs> กินเกมมันบดีต่อร่างกายนะครับโกนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาเครื่องในที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปแล้วก็โกนแหมกำถ้ามันเหนียวเกินไปก็เอาน้ำเพี้ยที่เราต้มไว้ใส่ให้ลงไปแหมน้อย จากนั้นก็บรรเลงเลยนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาโกนหน้าโกนหลังให้มันเข้ากันแล้วก็เอาดีที่เราซื้อมาใส่ลงไปนะครับแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแหมรอบพอโกนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาจิ้มว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนไผ่ขาดไอ้ยังก็เติมเอาคนเดียวขาดเผ็ดขาดเค็มขาดขมยังได้ก็เติมเอาขึ้นชื่อว่าลาบว่าซ่านี่นะครับมันต้องกินเผ็ดเผ็ดขมขมถ้ามันบ่เผ็ดมันบ่ขมนี่นะมันตึ้งบ่ลำมันตึ้งบ่ลู่กันแต่นะครับลองถ้าเนี่ยเผ็ดขมขมนะครับหัวแม่มือนี่นะบัดท่าถามอ่ะมันตึงจูบเอาจูบเอานะครับ <laughs> ถ้วยแหมซ้ำหายนะเลื่อมแลดมันตึงเหมือนติดไว้สักหน่อยนะครับพอเราโกนแล้วก็ปรุงได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับเราจะเอาเครื่องในหรือว่าสบายนางก็ว่าย่อเนี่ยนะครับมาโรยหน้าแหมกำหน้าตานี่คือน่ากินขนาดเลยนะครับการกินลาบของคนเมืองหรือว่าคนล้านนาเนี่ยนะครับมันจะขาดกระเทียมบะลิดไม้บะเขือส้มและก็ลูกโดดหรือว่าพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็บะแควนดองของพวกนี้นะครับเวลาเรากินลาบเนี่ยมันจะต้องมีนะครับมันตึงเปิงแตะแตะมาครับมากินลาบควายด้วยกันก้าวกำยังไงกุ้ยกำยังไงโอ๊ตกำยังไงใส่พริกอีกสักเม็ดสองเม็ดนะย่างคือชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ